สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันไต่ระดับความเชื่อในพระเจ้า สู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จากช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักหัวข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยว เพื่อช่วยให้คุณไต่ระดับความเชื่อของคุณให้สูงขึ้นไปอีก ก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลลูกาบทที่ ห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบ เป็นข้อพระคัมภีร์ซึ่งค่อนข้างจะยาว ผมขอสรุปสั้นๆดังนี้นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นตอนที่พระเยซูได้เจอกับชาวประมง คนแปลกหน้าที่ชื่อเปโตรนะครับ วันๆเขาก็จะออกเรือไปหาปลาแถวทะเลสาบกาลิลี แต่คืนก่อนเอ่อเขาหาปลาไม่ได้เลยสักตัวนะครับ เช้าวันนั้นเขากลับมาเข้าฝั่ง แล้วก็กำลังทำความสะอาดอวนอยู่ พระเยซูก็มาถึงก็ยืมเรือเขา เพื่อที่จะสอนฝูงชนที่มาลุมล้อมนะครับ พอสอนเสร็จแล้วพระเยซูก็อยากจะให้รางวัลแก่เปโตรที่ให้ยืมเรือ พระองค์ก็บอกให้เขาถอยเรือไปที่น้ำลึกแล้วก็จับปลา แต่เปโตรก็ร้องว่าเขาเหนื่อยกับการจับปลามาทั้งคืนแล้ว แล้วก็ไม่ได้ปลาเลยสักตัว แต่เขาจะเชื่อฟังพระองค์ แล้วก็ออกเรือไป ตรงนี้ถ้าคุณไม่ใช่ชาวประมง คุณอาจจะไม่รู้นะครับ ปกติชาวประมงจะออกเรือไปจับปลาเฉพาะตอนกลางคืน เพราะว่าจะมีปลาชุกชุมให้จับได้ง่ายกว่า ตอนกลางวันจะไม่มีปลานะครับ แต่ว่าในขณะเวลานั้นมันเป็นเวลาเช้า ซึ่งปกติมันก็จะไม่มีปลามาให้จับเลยนะครับ แต่การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าเช้าวันนั้น เปโตรก็จับปลาได้เต็มเรือจนล้นอย่างประหลาด ถึงขั้นต้องไปเรียกเพื่อนชาวประมงมาช่วยกันจับนะครับ พี่น้องครับ พระ พระคัมภีร์ตอนนี้ก็มีคนเอาไปแบ่งปันกันในหลายๆแง่มุมนะครับ แต่สำหรับคลิปในซีรีส์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ ความศรัทธา ทำให้ได้เห็นการอัศจรรย์ ดังนั้นผมจึงโฟกัสให้เรามาใคร่ครวญเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของเปโตรนะครับ ประเด็นแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าชาวยิวมีความเชื่อฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกพวกเขามาหลายชั่วคนแล้วนะครับว่าพระเจ้าจะส่งพระเมสสิยามาบังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็มาเป็นกษัตริย์ของยิว แล้วก็ช่วยให้ชาวยิวพ้นจากความยากจน พ้นจากการถูกกดขี่คนข่มเหง ในหนังสือยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าก็กล่าวถึงน้องชายของเปโตรที่ชื่ออันดรูนะครับ เขาเจอเขาเคยเอ่อเขาเจอพระเยซูก่อนเปโตร แล้วก็วิ่งไปบอกเปโตรว่า เขาได้พบพระเมสสิยาแล้ว ดังนั้นเปโตรก็เลยเริ่มมีความเชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาเขาจึงยอมให้พระเยซูยืมเรือ นี่ก็เป็นความเชื่อแรกของเปโตรนะครับ ต่อมาพระเยซูสอนฝูงชนเสร็จก็บอกให้เขาถอยเรือออกไปเพื่อจับปลา ซึ่งถ้าเขาไม่มีความเชื่อตรงนี้ เขาก็คงจะไม่เชื่อฟังทำตามจริงไหมครับ เขาเป็นชาวประมงมาตลอดชีวิต เขารู้ดีว่า เวลาเช้าแบบนี้ไม่มีปลาที่ไหนมาให้จับแน่ๆ แต่ด้วยเหตุที่เขามีความเชื่อพระเยซูอยู่ลึกๆ เขาจึงทำตาม นี่เป็นความเชื่อที่สองของเปโตรนะครับ ต่อมา พระเยซูบอกให้เขาหย่อนอวนลงไป เขาก็เชื่อแล้วก็ทำตามอีก แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งคืนแล้ว แล้วการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะครับ เขาก็จับปลาได้เต็มลำเรือเลย นี่ก็เป็นความเชื่อที่สามของเปโตรนะครับ ต่อมาพระเยซูบอกให้เขาติดตามพระองค์ไปทำภารกิจด้วยกันในการนำคนมาหาพระเจ้า เขาก็เชื่อ แล้วเขาก็ทำตามโดยเลิกอาชีพชาวประมงทันทีเลย นี่ก็เป็นความเชื่อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อแท้ มันจึงก่อให้เกิดการเชื่อฟัง และ แสดงออกด้วยการทำตามอย่างไม่ลังเลสงสัย ต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง อัครทูตที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซู เป็นคนเดียวที่เคยมีประสบการณ์เดินบนน้ำได้เหมือนพระเยซูนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณลองทบทวนตัวเองนะครับ คุณมีความเชื่อต่อพระเยซู พระบุตรของพระเจ้ามากเพียงใด คุณเชื่อศรัทธาวางใจแบบเปโตรไหม ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณกำลังมีปัญหาในธุรกิจการงาน หาลูกค้าไม่ได้เลยอยู่หรือเปล่า คุณอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก แต่คุณได้เช็คตัวเองไหมว่าคุณอธิษฐานด้วยความเชื่อความศรัทธาแบบเปโตรหรือเปล่า คุณเชื่อว่าพระเจ้ามีพลังอำนาจสามารถที่จะเรียกฝูงปลามาให้เปโตรจับไหม ถ้าคุณเชื่อ เอ่อแล้วคุณก็ย่อมเชื่อว่าพระเจ้าก็สามารถที่จะเรียกฝูงลูกค้าให้มาซื้อของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน จริงไหมครับ คุณเชื่อแบบนี้ทั้งยามตื่นยามหลับไหม หรือคุณอธิษฐานเสร็จปั๊บไม่ถึงห้านาทีก็เฝ้าบ่นว่าเงียบจังเลย วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย ให้คุณลองเช็คเจ้าจิตใต้สำนึกของคุณนะครับว่า มันได้เชื่อศรัทธาในพระเจ้าตามปากที่พูดอธิษฐานหรือเปล่า ถ้าคุณมีความเชื่อตลอดเวลาทุกวินาที แม้จะยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ยังเชื่ออยู่ลึกๆตลอดเวลา ผมก็ขอแสดงความยินดี คุณมาถูกทางแล้วครับ คุณจะได้เห็นการอัศจรรย์แน่ๆ แต่ถ้าคุณอธิษฐานเสร็จแล้วก็ยังเคร่งเครียดหวาดกลัววิตกกังวลจิตตก กลัวว่าจะไม่มีลูกค้า กลัวไม่มีเงินเข้า กลัวไม่มีรายได้ที่เพียงพอที่จะไปผ่อนบ้านผ่อนรถ กลัวนั่นกลัวนี่ นั่นก็แปลว่า คุณคงจะต้องติดตามซีรีส์นี้ไปจนครบ สี่สิบ วันนะครับ แล้วคุณจึงจะได้เห็นการอัศจรรย์แบบที่เปโตรได้เห็น พี่น้องที่รักครับ มีเรื่องเล่าของพี่น้องคริสเตียนท่านหนึ่งในอเมริกา เขาเล่าว่า เขามีอาชีพทนายความทำงานในบริษัทน้ำมัน แต่ว่าในช่วงโควิดหลายปีผู้คนไม่เดินทาง กักตัวกันอยู่แต่ในบ้าน ก็ทำให้ดีมานด์ความต้องการน้ำมันลดลง ส่งผลให้เขาตกงาน ก็เลยไม่มีเงินเพียงพอที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถเลี้ยงครอบครัว เขาหาเงินหางานไม่ได้เลยหลายปี เอ่อ เพราะว่ามันไม่มีบริษัทน้ำมันไหนจะมาจ้างเขา มันก็คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เปโตรหาปลาไม่ได้เลยนั่นแหละครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเขาไปโบสถ์นะครับ แห่งหนึ่ง แล้วก็ ผู้นำโบสถ์แห่งนี้ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึก ก็ได้สอนข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับความเชื่อของเปโตรในตอนนี้ให้เขา ไม่เพียง อธิษฐานเผื่อเขา แต่ก็ให้คำแนะนำเขาต่อไปด้วยอีกว่า ทุกคืนก่อนนอนเวลาเคลิ้มเคลิ้มใกล้หลับ ให้เขาพูดในใจกับตัวเอง ดังนี้นะครับ พระเจ้าช่วยให้เปโตรหาปลาได้เต็มลำเรือ พระองค์ก็สามารถช่วยฉันหาลูกค้า ได้มากมายเช่นกัน และ ก็ให้เขาจินตนาการสร้างภาพในใจว่าเขามองเห็นเงินในบัญชีธนาคารของเขา โผล่ขึ้นมาหลายแสนดอลลาร์ พร้อมทั้งกระโดดโลดเต้นดีอกดีใจสุดๆ โดยไม่ต้องไปใช้สมองขบคิดว่าจะได้เงินมากมายมาจากช่องทางไหนวิธีใดนะครับ หลังจากวันนั้นเขาก็ไปทำตามคำแนะนำ ทุกคืนก่อนนอนเขาก็จะสร้างภาพในใจตามคำแนะนำนั้น อ มองเห็นตัวเอง มีลูกค้ารายใหญ่มาจ้างเป็นทนายความ แล้วก็สร้างภาพในใจมองเห็นตัวเอง กระโดดโลดเต้นดีอกดีใจที่มีเงินในบัญชีธนาคารหลายแสนดอลลาร์ มีพนักงานแบงก์ก็มาพูดกับเขาว่ายินดีด้วยที่คนมีงานมีเงินผ่อนบ้านรถได้สบายๆ เขาก็จินตนาการซ้ำๆแบบนี้ในใจทุกคืน ตอนเคลิ้มๆใกล้หลับจนภาพนั้นมันก็ดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเขานะครับ ยิ่งหลายคืนเข้าเรื่อยๆเขาก็ยิ่งรู้สึกราวกับว่ามันเกิดเป็นจริงตามนั้นแล้ว ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับผ่านไปได้สักสองดับสองสองเดือน ที่เขาทำซ้ำๆทุกคืนแบบนี้ ก็มีวันหนึ่งเขาไปดูคอนเสิร์ตในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งเขาไม่มีตังค์นะครับเขาก็ไปดูคอนเสิร์ตฟรี เอ่อเสียงเพลง ที่ไพเราะมันก็ทำให้เขารีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็มีสันติสุขเลิกคิดวิตกกังวลกับปัญหาการงานการเงิน พอถึงช่วงพักเบรกก็มีชายสูงวัยที่นั่งติดอยู่กับเขาก็ชวนเขาคุย คุยกันเรื่องเพลงเรื่องดนตรีกันอย่างถูกคอ ปรากฏว่า ชายสูงวัยคนนี้นะครับ เขาเป็นนักขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็กำลังขยายกิจการมาที่รัฐนี้ แล้วก็กำลังต้องการทนายความท้องถิ่นที่จะช่วยเขาได้ในการ เ, เปิดกิจการที่ที่รัฐนี้นะครับ เมื่อเขารู้ว่าคนตกงานคนนี้เป็นทนายความที่เคยมีประสบการณ์ในบริษัทน้ำมันมาก่อน เขาจึงรีบเสนองานให้พร้อมด้วยอัตราค่าจ้างที่สูงลิ่ว หลังจากนั้นชายที่ตกงานก็มีงานทำทันที แล้วก็มีเงินไหลเข้าบัญชีธนาคารหลายแสนดอลลาร์ เป็นไปตามที่เขาจินตนาการก่อนนอนทุกคืนเลยล่ะครับ พี่น้องครับ เรื่องเล่าคำพยานเคสนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ พลังจิตใต้สำนึกเชื่อมต่อรับพลังอัศจรรย์ของพระเจ้านะครับ ถ้าคุณกำลังหาลูกค้าไม่ได้เลย เหมือนกับที่เปโตรจับปลาไม่ได้เลย กำลังมีปัญหาเรื่องการงานการเงินหนี้สินพอกพูน พยายามดิ้นรนสุดๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินได้จากช่องทางไหน อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเจ้าจิตใต้สำนึกของคุณ มันยังไม่ได้มีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้านะครับ ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าทั้งยามหลับและยามตื่น ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าตลอดเวลาทุกวินาที มันก็เลยทำให้เจ้ามารซาตานส่งความเชื่อลบๆเข้ามาแทรกได้ตลอดเวลาทั้งวัน จนทำให้คุณจิตตกอยู่เรื่อยๆ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับชีวิตนะครับ ทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้า พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยววันนี้คงถึงเวลาที่คุณจะต้องฝึกสร้างความเชื่อ ให้อย่างรากฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วล่ะครับ แล้วความเชื่อความศรัทธาของคุณจึงจะไต่ระดับสูงขึ้น จนทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างอัศจรรย์ได้ แล้วก็จะได้มีชีวิตที่เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้มากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ